สี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่จังหวัดกรุงเทพ
ที่คุณเดินเต็มไม่มา
คุณแม่สีดาเริ่มเข้าวงการนักแสดงตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีผลงานการแสดงทั้งบทนักแสดงนำ บทนางเอก และบทนางร้ายหลายเรื่องค่ะ อาทิเช่น มายาสีเงิน ตุ๊กตาไม้ เบญจรงค์ห้าสี ลิลลี่สีกุหลาบ เป็นต้น ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดคือวิมานหนามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ลางรักกับคุณไม่ได้ไม่พูดเหรอ
เป็นผลงานสร้างชื่อเสียงและกลับมาเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้ง ส่งผลให้คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากงานประกาศรางวัล Cinefile Audience Awards ปี สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นรางวัลแรกในชีวิตของแม่สีดาตลอด สี่สิบหก ปีในวงการบันเทิง จนกระทั่งได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคประจำตัว
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้คุณอ้วน
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พ.ศ.
คุณดูผอมดิ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี
เฮ้ยคุณหลับตาเดี๋ยวไม่เสียภาพพจน์
วันนี้เป็นวันที่พวกเราทุกคนมารวมตัวกัน เพื่อแสดงความรัก ความเคารพ
เฮ้ยคุณดังว่ะ
และรำลึกถึงคุณแม่สีดา พัวพิมล บุคคลผู้เป็นที่รักของครอบครัว เพื่อนฝูง และวงการบันเทิงไทย แม่สีดาเป็นมากกว่านักแสดงผู้มากความสามารถค่ะ เธอเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแม่ เป็นเพื่อน
ไม่เขาจะร้องไห้
และเป็นแบบอย่างของความมุ่งมั่น อุตสาหะ ในทุกบทบาทที่เธอได้รับ เธอทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อสร้างผลงานที่ประทับใจให้กับผู้ชม และเธอก็ทำได้สำเร็จค่ะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เราได้เห็นแม่สีดาฝากฝีมือไว้บนจอภาพยนตร์และโทรทัศน์ เราได้เห็นเธอสร้างรอยยิ้ม สร้างน้ำตา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ เราได้เห็นหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้มแข็ง อดทน และมีเมตตา แม้วันนี้ร่างกายของแม่สีดาจะจากพวกเราไป แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเธอจะยังคงอยู่ในหัวใจของเราทุกคน เราจะจดจำเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และความอบอุ่นที่เคยมอบให้เสมอ ขอให้แม่สีดาได้พักผ่อนอย่างสงบ เดินทางสู่สัมปรายภพด้วยใจที่เบาสบาย และขอให้ดวงวิญญาณของแม่ได้พบแต่ความสุขสงบตลอดไป ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งค่ะ ลำดับต่อไปจะรบกวนขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านยืนไว้อาลัยให้คุณแม่สีดาเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะขอบคุณค่ะ